มีลาดยางมาแล้วนี่ลาดตั้งแต่เมื่อเช้าละ ลาดยางตากฝนกันเลย ไม่รู้ว่ามันหนากี่เซนอะ ก็หนาอยู่นี่เมื่อเช้า หัวลากมาประมาณเจ็ดคันนะขนลาดยางมา เจ็ดคันนี่ยังลาดไม่สุดเลย นี่มาถึงแค่ตรงต้นมะพร้าวนี่เอง เร็วมากเลยลาดยางกันแป๊บเดียว ครึ่งวันนี่ เดี๋ยวก็คงมาต่ออีก ไม่วันนี้ก็พรุ่งนี้เลยเนี่ย สุดแค่นี้อยู่เลย ก็จะลาดตามเส้นขาวเนี่ย มีคนมาตีเส้นไว้ละ ความกว้างน่าจะสัก มันถึงสามเมตรไหมเนี่ย มันถึงสามเมตรไหมนะ โหยเดินนี่เหนียวติดตีนเลย เดี๋ยว รองเท้าติดกับพื้นอยู่เนี่ยดังแก็บแก็บแก็บเลยต้อง ยกออกเวลาเดิน รถวิ่งมานี่ดีดดีจังเลยเนี่ย